น้ำกินปลามาให้ดี
คุณหันไปทางแก๊งคุณ
นะฮะ แล้ววัน
ยืนได้ไหมคะ
ยืนเลยยืนเลยคุณหันไปทางแก๊งเขาหน่อย
เตรียมตัวนะคะกินข้าวกินน้ำกินปลามาให้ดีแล้ววันที่ 18 นี้เรามาโอเย่กัน
เฮ้ย
เวฟแบบเนี้ย
เฮ้ย
อาจจะน้อยไป
โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เต๋าเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าคุณสองคนน่ากลัวมากๆจริงๆน่ากลัวมากๆ
จะบอกว่าเวฟแบบเมื่อกี้น้อยมากๆ ในคอนเสิร์ตจะเห็นเต็มแน่นอนค่ะอยากจะให้ใส่รองเท้าผ้าใบกันมาเลย เพราะว่าจะเตรียม dance กับเอ็มกับน้ำได้เต็มที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่สามารถ sample มากกว่านี้ได้แล้วนะ
เพราะว่า
ทำไมคะ
พี่ยังจะถามอีกเหรอคะ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนห่วงเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน
แต่เดี๋ยวตอนท้ายต้องมีนะ
อ่าฮะ
เอามาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้ดูก่อน
อ้าว
โอเคนะฮะ อ่ะ พร้อมไหม
ยังครับ
ยังไม่พร้อมนะครับผม
พร้อมแล้ว
ฮะ
พร้อมแล้ว
โอเค
ตรงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับของคุณบ้างครับ คุณหันไปคุยกับท่านที่มาคุณเลยเชิญครับ
ก็
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเค
เฮ้ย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  คุณกับแฟนคลับคุณสามารถสื่อสารทางโทรจิตได้เหรอครับ
มันเป็นทริคครับ
ใช่ครับผมครับ อ่ะว่าไงครับเบ
จัดไปเลย
ครับผมก็อยากชวนนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับผมรับรองว่าได้ริวจิแน่นอนครับผม
เราไม่ขายอย่างอื่นเลยครับ
ใช่
คำคมไม่มีครับ
ครับ
เราขายชื่อของเราครับ
ครับผม
รับรองว่ามาคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะได้ริวจิแน่นอนครับ
ได้เต็มๆนะครับผม
ครับ
ครับผม
เต็มเต็มได้เต็ม
ด้วยความคิดที่รวดเร็วด้วยเวลาที่จำกัดนะฮะ
เฮ้ยน้องใหม่เขา แรงมากเลยอ่ะ เออเขา
พูดดีพูดดี
ได้ริวจิอ่ะ เรายังไม่เคยคิดคำนี้ว่าได้ไบเนสเลย เราไม่เคยพูดเลยอ่ะ
แปลกๆไหมไม่แปลกเหรอ
ไม่แปลกไม่แปลก
เหรอ
เออ
ไม่แปลก
ไม่น้องพูดอะน่ารักไง
แล้วถ้าเราพูด
มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมอ่ะ เดี๋ยวฝากแบบเราแล้วกัน
เออฝากแบบเราฝากแบบ
เอาสรุปเราเลย
เอาไบเนสก่อนเลยไบเนสก่อนเลย
โอเค ต้องยืนเลยเหรอโอเค
เออทำไมต้องยืนล่ะ
ยืนดิยืนดิจะได้เห็นกันชัดๆคุณพูดแบบแก๊งคุณเลย
โอเคฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ซื้อบัตรกันยังคะ ซื้อบัตรกันยังคะ ทำไมเงียบคะซื้อบัตรยังคะ
อันนี้ผมว่ามันอารมณ์ขู่นะ
คนมาดูตอนเช้าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เขาใช้เสียงเยอะ
อ่า
ใช่เขาอาจจะตอบไม่หมดซื้อบัตรแล้ว ถ้าใครที่ยังลังเลนะคะ ยังไม่ซื้อบัตรซื้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไบเนหรือว่าทุกบ้านนะคะ ที่อยู่ตอนนี้นะคะ ต้องซื้อบัตรให้ครบนะคะ วันนั้นนะคะเราจะโชว์ของดีให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โชว์อะไรโชว์อะไร
เดี๋ยว
อ้าวของดีไง
ของดี
อ่ะ
ใต้กระโปรงเหรอของนี้ใต้กระโปรงเหรอ
โชว์ไม่ได้เหรอตอนเนี้ย โชว์ไม่ได้เหรอตอนเนี้ย
อ่ะถ้างั้นยืนเลยจะดู
โอ๊ยไม่ห้ามเลยเหรอ
ห้ามห้ามห้าม
ต้องห้าม
ห้ามห้าม
ต้องห้ามค่ะฝากทุกคนนะคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อนะคะแล้วมาเจอพวกเรานะคะวันที่
ครับ
18 มิถุนายนนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะที่ Thunder Dome ค่ะขอบคุณค่ะ
เว้นให้ผมพูดบ้างก็ดีนะ
คุณมีคู่
หายใจไม่ทันเลย
อ๋อยังไม่พูดเหรอ
มา
ครับ
โอเค
มา
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวประกอบคำพูด
ได้ในขณะที่เขาพูดอยู่คุณ พูดไป
นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
เชิญครับพูดไปครับ
โอเคก็เชิญชวนทุกท่านนะครับผม นะฮะแฟนคลับทุกบ้านนะฮะหรือไม่ใช่แฟนคลับนะครับผมก็มาดูกันได้ นะครับโอ้โหดูแย่งซีนเนี่ย โอเคโอเคนะจะเห็นความน่ารักของพวกเราทั้งสองคนแบบนี้แหละครับผมโดยเฉพาะเนสนะอาจจะล้นๆหน่อยนะฮะอย่าถือสานะครับผมมาเป็นกำลังใจให้เนสกันนะฮะพร้อมๆไว้นะครับผมโอเคไว้มีความสุขด้วยกันวันคอนเสิร์ตนะครับผมรับรองเราทั้งสองคนนะจะทำให้ทุกท่านเสร็จไว้เนสแน่นอนนะ
ครับผม
<laughs> โอเคจบแล้ว
เสร็จเลยเหรอ
เสร็จเลย
ครับผมนะฮะผมว่าก่อนซื้อบัตรผมว่าซื้อยาให้เน็ตก่อนดีกว่าเป็นหนักมากจริง
เอาเหรอ
เป็นหนักมากจริงๆนะฮะ
นี่พวกเรานะ
เน่พวกเรามีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่
ค่ะ ยังไงคะ
แล้วเขาอาจจะอยากใกล้ชิดกับพวกเราอยากเห็นบรรยากาศตรงนี้
ค่ะ
อ้าวจะทำยังไงครับ
ทำยังไงอ่ะ
แน่นอนครับตอนนี้เรามี True Move H 4G Plus ที่มันแรงแล้วก็ส่งไปได้ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลย นี่พี่ชาเขาเตรียมไว้แล้ว
เฮ้ยคลิปอะไรวะ
อ๋อดูคลิปอะไรดูคลิปอะไรนั่นมันกลุ่มไลน์เราเอาออกก่อน ก็กลุ่มเราเองเอาออกก่อน เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันสดๆตรงนี้นะฮะส่งไปให้กับแฟนๆทั่วประเทศนะครับเป็นบทการเชิญชวนของคุณเต๋าและคุณคชา
ไปเลยไหม ไปเลยนะ
คุณอยู่หน้าดิจะเห็นคนอื่นด้วยคุณอยู่หน้า อันนี้เราไลฟ์ผ่านแฟนเพจนะฮะ โอเค
แนวนอน
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
แนวนอนแนวนอน แนวนอน
นี่
อะไรนะครับ นี่ถ่ายรายการสดอยู่ครับผมเชิญครับเชิญ
ครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับที่ไม่ได้มาในวันนี้นะฮะภาพที่คุณกำลังเห็นนะครับ
เฮ้ย ภาพที่คุณกำลังเห็น
หน้าอยู่นี่
โอ้โหภาพที่คุณกำลังเห็น
คุณกำลังอยู่ในงานแถลงข่าวนะครับ AF Virgin Fin Concert นะฮะ
พาไปแนะนำหน่อยพาแนะนำหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือน้องเอมแล้วก็น้องน้ำนั่นเองจาก AF11
โอ้โห ตอนนี้คน
วิวขึ้นเรื่อยๆฮะ
วิวขึ้นมาแรงๆแล้วนะ
ตอนนี้ประมาณ200 คนแล้วครับคู่ต่อไปครับผม
พูดต่อไปครับพูดต่อไปครับพูดต่อไปครับ
แล้วก็มาถึงน้องๆรุ่น AF9 นะฮะน้องไบรท์กับน้องเนสนะครับ
ผม
อาจจะดูล้นๆทั้งคู่ก็อย่าถือสาน้องนะครับ
ครับผม คุณมาแนะนำคุณจะล้นเขาทำไมฮะเฮ้ย ครับ
อะไรนะฮะไม่ผมจะดูว่ากางเกงเขาขาสั้นไง
เดี๋ยวฮะ
แฟนทางบ้านเขาบอกว่ามาริวใส่ขาสั้นจริงเหรอเขาถามมาเนี่ยเห็นไหมผมก็เลยให้ดูขาเขา
เต๋านี่ถ่ายช้อนตลอดเลยครับผมนะฮะคุณไม่ได้นะครับแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
เนาะ
ครับ
ชื่ออะไรกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาริวครับผม
แม่ชื่อเบนครับ
ครับผม
AF12 ครับผม
ใช่ครับ
ก็เป็นคู่น้องใหม่
ครับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเขาแซ่บมากๆก็
แซ่บมากครับ
ครับ
ไปรอดูกันในคอนเสิร์ต
ครับ อ่ะคุณไปยืนคู่กันไปผมถ่ายให้ คู่กัน
เมื่อกี้บอกว่าให้เชิญชวนคนมาซื้อบัตรใช่ไหมฮะ ได้ครับเดี๋ยวเราจะเชิญชวนกันในแบบวิธีของเรา
เอายังไง
เอาดิ1 2 3นี่ครับ นะฮะคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ
ครับ
เราเล่นมาหลายรอบแล้ว
มากมากครับ
เราก็อยู่กันมา5 ปีแล้ว
แก่แล้ว
นะครับ มาดูพวกผมนะครับ
ครับ
นะฮะผมขอ
ครับ
นะฮะ
เราจากใจพวกเราเลยนะฮะเราไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดแอบแฝงนะฮะนอกจาก
ครับ ฮะ
ความสุขความสนุกที่อยากจะเตรียมให้จริงๆเรามีแค่นั้นจริงๆเราอยากจะทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผม นะ ครับ
เอาปรบมือ
โอ้ย
มีคนอยากดูสีผมชัดๆครับผม แล้วก็ไลฟ์กันแบบว่า ต่อเนื่องไม่มีสะดุดเลยนะครับผมนะฮะและแน่นอนนะครับพวกเราครับช่วยกันส่งพลังให้กับคนที่ดูผ่านไลฟ์สดๆตอนนี้ด้วยนะครับ เด
ขอบคุณ True Move H 4G ด้วยฮะ
ครับผมนะฮะ
ลื่นมากๆ
ทำให้เทคโนโลยีนะฮะแล้วเราส่งข้อความนี้ได้ถึงทุกคนคชาน่ารักพี่เต๋าพี่คชาเมื่อกี้พี่เต๋าถ่ายคนเหรอคะ เดี๋ยว เมื่อกี้พี่เต๋าถ่ายคน ที่อยู่บนเวทีนี้คนทั้งนั้นเลยนะฮะ น้องไม่น่าถามคำถามนี้ขึ้นมานะครับดูงงมาก
เขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนางฟ้าหรือเปล่าคะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเป็นไรผมเป็นไรคะ
ครับผมครับผม อ๋อผมรู้แล้วเมื่อกี้ถ่ายโดนไบค์กับเนทนะฮะ
ไอ้คนค่ะ
อ๋อนี่คนเหมือนกันนี่คนเหมือนกัน
นี่คนเหมือนกัน
ครับผมครับผม นี่นะครับเอาละครับขอบคุณครับผมนะฮะ
โอเคครับขอบคุณฮะ
สดๆไปเรียบร้อยครับผ่านตรงนี้ครับกับ True Move H 4G Plus นั่นเอง ป่านนี้คนที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะ ฟินไปแล้วนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือคอนเสิร์ตของเราที่จะเกิดขึ้น 18 มิถุนายนนี้นะครับที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นจะซื้อบัตรทางไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าวันนี้มีความพิเศษเตรียมมาให้ด้วย นะจะจิ้นจะฟินเว่อร์ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวอีกสักพักได้เจอกันอย่างแน่นอนตอนนี้ให้น้องๆของเราทุกคนครับลงไปเตรียมตัวก่อนดีกว่าครับ อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอ้วันนี้ผมงงมากเลยนะฮะ โอเค เราจะได้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมนะฮะวันนี้ขออภัยนะครับงงเลยทีเดียวเอาล่ะเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมน้องๆบนเวทีตรงนี้นะครับพร้อมกับท่านผู้บริหารของเราสองท่านนะครับท่านแรกนะฮะคุณวิทย์สุทธิทวินครับกรรมการผู้จัดการบริษัทแพนเทอร์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับผม ท่านที่สองนะครับผมคุณภูยดาสวัสดิโกศลครับผู้ช่วยผู้อำนวยการด้าน brand sponsorship และอีเวนต์บริษัท True Corporation จำกัดครับผม เอาล่ะอันนี้เซตแรกก่อนนะฮะ เอาละฮะ เซตต่อมานะครับผมขออนุญาตนะฮะเรียนเชิญนะครับคุณสังวิตาคชรัตน์นะครับผู้จัดการทั่วไปด้านสื่อสารการตลาดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ CP ครับ ท่านต่อมานะครับคุณโกสุมสินเพิ่มสุขสกุลครับกรรมการผู้จัดการบริษัทล็อกเล่เทรดดิ้งจำกัดนะครับ และท่านต่อมานะครับคุณอารยาจิตตโรภาสนะครับผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ ท่านต่อมาครับคุณกัญญาณัฐกรพัชระนะครับผม Assistant to Board of Director Global Business Alliance ครับเชิญครับ ท่านต่อมานะครับผมนะฮะ DJ บีนและ DJ คิวครับจากซีด 97.5 FM ครับผมนะฮะ ต่อมานะครับผมนะฮะคุณ พัทยา ภาชทิพย์นะครับรองผู้จัดการทั่วไปบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัดครับ และหนึ่งท่านครับคุณหรัญญาชุ่มฉ่ำนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทแพนชั่นเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับเรียนเชิญครับ
ของ CP อ่ะ เหมือนเลย